บ มาพบมาพ้อกับช่องตามประสาบ่าวยุครับ มื้อนี้ก็พักผ่อนครับ เครียดกับงาน ก็เลยว่าสิมาลองเบ็ดใหม่ครับ กับรอกใหม่ มือใหม่ครับ ผู้ใดเป็นสายตกเหยื่อปลอมก็แนะนำเลยเด้อครับเด้อ อันนี้ผมได้มาใหม่ อันนี้คันเบ็ดผมซื้อมา 800 กว่าบาท จั่งใด ภาพมันคือบ่นั่นครับ ยี่ห้อนี้ มันจะมีตัวบอกไอ้นั้นนำครับ บอกระยะจักเมตรนำเลยครับนี่ ดีอยู่ครับ ของจีน รอกผมใส่ 3,000 ครับ บ่มียี่ห้อดอก จักยี่ห้อหยัง ก็เชือกก็ PE4 ครับ 40 ปอนด์ บาดนี้ก็คันนี่ 7 ฟุตครับ ปลาใหญ่ไปแล้วครับพุ่นนะ 12 12/25 พุ้นนะครับ อันนี้ก็ ไก่มันก็ประมาณ บ่แม่นประมาณดอก 10 โตครับ ไก่ ผมใส่เหยื่อเขียดครับ เหยื่อเขียดปลอม <laughs> ซื้อมา นี่ครับ สายหน้าก็สลิงครับ อันนี้ 50 ปอนด์ เขียด มีกันสวะนำครับ เบ็ดสองตัว แล้วก็ลูกหมุนครับ ผมใส่อย่างดีพุ้นเด้ ผมบ่เคยเฮ็ด <laughs> ผมเบิ่งในอันนี้ ผมก็นั่น ตัวนี้ก็มามัดเอง ลูกหมุนนี่ก็มัดเองครับ บ่ไปไกลดอกครับ ย้านเขาเจ้าว่าผมมาหน้าเจ้าของนี่แหละ นี่ครับ สา บ่ได้ดอกครับ ผมมาลองรอกซื่อๆ ผมก็มือใหม่ครับ ผมว่าสิมาลองว่ามันสิฟูบ่ครับ เขา แต่ว่าผมมีอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ เป็นอัน มีชิมาโน่ อัน อีหยังล่ะ ดิกดิกนี่แหละ <laughs> อันนั้นผมซื้อมา 4-5,000 กว่าบาทนี่แหละครับ ตัวนี้ก็งามอยู่ครับ หน่วงมันก็บ่มีเลขบอก นี่ครับ ผมมักแต่ตัวนี้มันล่ะ ก็ใช้ได้อีหลีเลยครับ แต่ว่าบ่ได้เกิดประโยชน์อิหยังดอก นี่ก็ลูกปืนมันครับ เอ้ย รอบมัน 631 ผมสิลองเบิ่งครับ บางหันก็ฟูว่าซั่น กว่าสิอันมืดแล้วครับ เดี๋ยวผมลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ เนี่ย เอาคลองแถวบ้านเจ้าของนั่นแหละ นาเจ้าของนี่แหละ โอ้ นี่นะครับ ผมสิดึกไปพุ้นเด้อ มันสิได้บ่ ผมบ่เคยจักเทื่อ ผมมัก แต่ว่าผมก็บ่มีเวลา มื้อนี้มีเวลาก็บ่มีเวลาดอก ก็สิสาระนิดนึงครับ ตัดจนว่ามันฟูครับ ผมก็ปรับเข้า ปรับเข้า ผมเบิ่งในเซียนเพิ่นครับ เซียนปลาโดปลาหยังเพิ่น ปลาใหญ่ เพิ่นบอกว่าได้รอกมาใหม่ จับเบิ่งมันสั่นบ่ มันค้อนบ่ ตัวนี้สปูลมัน นี่ตัวปรับสปูลมันนำ แบบปรับไปสุดเลยนะครับ คันตัวใดมันมีเลขก็ปรับไปสุดเลขเลย ปรับไปทางพุ้นแหละครับ บาดนี้ตัวนี้ก็ปรับสุดคือกันครับ ตัวถ่วง ตัวหน่วงมัน บาดนี้เฮาก็ มันก็สิตีได้ใกล้ๆ แน่ครับ ผมก็เฮ็ดให้เพิ่นล่ะ ผมปรับมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ บาดที่นี่มันบ่ฟูแล้วล่ะ แต่ก็มีฟูแน่ เพราะว่าผมก็ลืม แต่ผมสิลองให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิพุ้นละ เอาประมาณจัก 20 เมตรก็ได้มั้ง แถวๆ พุ้นแล้ว ลองเบิ่งครับ โอ้ คืออยู่ตัวละครับ พุ้น พุ้น บ่ฟูได้ครับ ได้เท่าไหร่ 16 เมตร โอ้ เดี๋ยวผมไปลองอัน มาเด้อครับ โอ้ ฟูอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวผมอันนั้นฟูก่อน ฟูอยู่หน่อยนึงครับ แต่ว่าได้ไกลอยู่ โอ้ ผมใส่แนวอันติดหน้าเอิกครับ ก็เลยบ้าๆ บอๆ จังเลย เอา บาดนี้ มือใหม่ครับ บ่กะว่าสิได้ดอก <laughs> มาลองเบิ่งซื่อๆ ครับ เอา เอา บ่ฟูแล้วครับ แต่ว่าก็ฟูนิดนึง จะค่อยแก้ไขเอา ค่อยปรับเข้าเอา ปรับเข้านี่นะครับ นิดนึง มันสิฝืนๆ นะครับ มันสิตีใกล้ครับ คันว่าปรับนั่น เดี๋ยวผมปรับใหม่ละบัดนี้ เอาลองใหม่อีกเบิ่ง ไกลบ่ เอา เมื่อกี้นี่ โอ้ ไกลเติบอยู่ครับ ตัวนี้เท่าไหร่อะ 30 เมตร โอ้ พุ้นแล้วครับนี่ โอ้ 30 เมตร 30 เมตรนะครับ ก็ดีของเพิ่นอยู่ได้ล่ะ บ่ฟูครับ โอ้ ดีใจหลาย เมื่อกี้นี่ โอ้ย ผมได้เอาตัดถิ่มบักเป็น 30 เมตรพุ้นครับ คันเบ็ดก็ซื้ออยู่บ้านนี่แหละครับ ลองเบิ่งซื่อดอก มันมืดแล้วครับ โอ้ ดีใจ ดีใจ เอาลองไปจักเทื่อเบิ่งก็ได้ เอาพุ้นนะ ไกลๆ พุ้นเด้อ โอ้ พุ้นครับ พุ้น ไกลเติบอยู่เด้อครับพุ้น เท่าไหร่ล่ะ อ้าว 29 เมตรครับ โอ้ เอาละ บาดนี้ ฮู้หม่องมันแล้ว มันเป็นรอกเบสครับ รอกหยดน้ำ มันเป็นรอก ผมสั่งมาแต่เทมูครับ ไอ้เว็บอิหยังก็ ทีมูสีเหลืองๆ นั่นแหละครับ ของมันถืกดี แต่ว่าก็ใช้ของมันได้อยู่ครับ มันบ่ได้ตั๋วเด้ครับ ลองเบิ่งเด้อครับ ผมมัก แต่ว่าก็บ่ได้ดอกปลา แต่ก็มักซื่อๆ เดี๋ยวเอาไม้นา เดี๋ยวไป มันฝนตกเช้าใหม่ๆ ครับ ปลามันบ่กินเหยื่อดอก มันบ่อึดแนวกิน คลองอยู่บ้านก็ นี่ครับ คลองอยู่บ้าน โอ้ ไกลอยู่ครับ แถวนาผมนี่แหละ เป็นนาคนอื่นย่านเขาเจ้าว่า เอาจักรอบก่อนนะ มันๆ ดี โอ้ พู้นครับ ไกลเติบอยู่ จักเมตรล่ะ โอ้ 29 เมตร อ๋อ บ่มีเลย เอาครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก็ได้ครับ ผมดีใจอยู่ครับ ประสบความสำเร็จ คันเบ็ดก็ 800 กว่าบาทนี่แหละ 7 ฟุต ก็ 12 25 ครับ เชือกผมนี่ สายเอ็นผมนี่ 40 ปอนด์ครับ PE4 รอกนี่ 3,000 ก็ใหญ่อยู่ดอกครับ ได้อยู่ดอก คันปลาโดกับตกได้อยู่นะครับ แต่ก็บ่เคยจักเทื่อดอก มักก็เลยซื้อมาซื้อ ผมมีอีกอยู่ตัวหนึ่งครับ ชิมาโน่ ยังดิดดิกเพิ่นนี่ ดิดดิกเพิ่นนี่ล่ะ ปี 2023 มันลดราคา ผมเลยซื้อ ไอ้ตอนนั้นมันเป็นรอกสปินครับ เดี๋ยวผมสั่งอัน เดี๋ยวผมไปซื้อคันมาใหม่ก่อนครับ มันบ่ดีปานใด คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผู้ใดเป็นพรานปลาก็แนะนำผมเนี่ย ว่าหมายหม่องใดมันเป็นตาได้ปลา ตกแบบใด ซิดเบ็ดแบบใด ลักษณะท่าทาง เอาเอิ้นอิหยัง การสะบัดข้อมือหยังซี้นะครับ ผมก็เฮ็ดบ่เป็น เพราะว่าผมก็เฮ็ดงานประจำ ผมบ่ค่อยได้มาตกนำเขา ก็เลยบ่ฮู้ว่าหมายหม่องใดมันสิได้ แต่ว่าเรื่องได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังหรอกครับ คันได้ก็ดี ลองๆ เบิ่งครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คันคิดเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ ผมก็อาศัยในยูทูบพี่ๆ เพิ่นนั่นแหละครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ อาจงอาจารย์ทั้งหลาย หลายคนอยู่ครับ ผมเบิ่งมา บ่มีหยังดอกนี่ก็งามซื่อๆ ผมมัก แต่ว่ามันน่าจะเป็นงานอัน CNC นะครับ ของจีน ก็ดีอยู่เด้อแหละครับ แต่ว่าทันได้จักโตอยู่ เอามาจักรอบก่อนนะ อู้ บ่ฟู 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 บ่ฟูได้อครับนี่ เท่าใดล่ะ 29 เมตรเหมือนเดิม จักเท่าใด เหลือ 24 เมตร บ่ฟูเด้อครับ สิซื้อคันใหม่มาอยู่ เดี๋ยว ลองเบิ่งครับ ขึ้นละ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก มาลองลอกซื่อๆ ดอก ผมว่าสิไปตกปลากดอยู่ครับ เดี๋ยวอัน เฮ็ดเบ็ดใหม่ก่อน อันตัวนี้เอาไว้ถ้าอันนี้ดอกครับนี่ เอาไว้ถ้าปกพวกปลาเหยื่อปลอมดอกครับ ไอ้รอกเบ็ดนี่ รอกหยดน้ำเขาเอิ้น แต่ว่าอันสปินเนี่ยผม สปินนิ่งผมสิเอาไปตกหน้าดินครับ พวกปลากดปลาหยังนะครับ คลิปนี้ก็ฝากจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องผู้บ่าว บ่แม่น ช่องนี่นะครับ ช่องผมนี่นะครับ ฝากติดตามด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ถ้ามันเป็นประโยชน์ ขออนุญาตกลับก่อนนะครับบัดนี้ มืดแล้ว ขอบคุณครับ